สวัสดีครับ จิ๊บ Mi Sukh Dang Ci ครับวันนี้เราอยู่แถว โซนลาดกระบังอะฮะนะฮะอยู่ใกล้ๆกับไอ้โรบินสันลาดกระบังอะครับ พอดีเนี่ยผมจะพามาร้านหนึ่งก็คือเป็นร้านกล้วยแขกกล้วยทอดนะร้านนี้อร่อยมากนะ อยู่แถวโรบินสันลาดกระบังเนี่ยอยู่ข้างเดียวกันนะครับ นะฮะแต่ว่าผมจำซอยไม่ได้เนาะผมเอารถมาจอด ในลานจอดนะครับซึ่งไม่ได้เสียตังค์นะเนาะเดี๋ยวผมมาให้ดูครับเนี่ยครับก็อยู่ในลานจอดเนาะ ที่บอกนะฮะ ลานจอดนี่ก็กว้าง กว้างอยู่ นะฮะ ก็คือจอดรถแล้วก็ตัวนี้แล้วก็เดินออกไปหน้าปากซอยซึ่งผมไม่มั่นใจว่าหน้าปากซอยเนี่ย คือต้องบอกก่อนบอกว่ามันซอยอะไรเนาะเดี๋ยวเดินออกไปดูดีกว่า นะ ลาดกระบัง 20/2 ฮะร้านที่ผมตามหาก็ร้านนี้หรอกครับ นี่ไม่ได้ตามหามากินบ่อยก็เป็นร้านกล้วยทอดนะฮะ นี่ลาดกระบัง 20/2 นะฮะเดี๋ยวเราไปสั่งกล้วยทอดกัน ก็มีฟักทองนะ แล้วก็มี กล้วย แล้วก็มีเขาเรียกอะไรไม่รู้เหลืองๆ นี่ครับก็เป็นกล้วยทอดสูตรกลอยครับ น่าจะเป็นกลอยฮะนะฮะ ก็สั่งเขาแล้วครับแต่ว่าตอนนี้กล้วยทอดมันหมดรอฮะเดี๋ยวไงผมรอแล้วกันพอดีสั่งพี่เขาแล้วครับ ตอนนี้ผมก็สั่งนะครับพี่เขาก็ เอากอยเนาะ เอากอยกับฟักทองครับผมว่าสั่งก็คือ20 บาทเนาะเอารวมกัน ตอนนี้ก็ยืนรอกล้วยอยู่เขาบอกว่าใช้เวลา8 นาทีครับ ร้านนี้คนมาซื้อกันเยอะเนาะ แล้วก็มีทางพี่กงพี่แก๊ปด้วย นะครับพี่แก๊ปก็มาต่อแถวซื้อกันเลยผมว่า น่าจะเป็นย่านที่ของอร่อยเยอะที่สุดนะโซนลาดกระบังนะครับก็โซนแถวบ้านผมอะฮะ ก็ทวนอีกรอบนึงเนาะก็ อยู่ที่ลาดกระบัง นี่ ลาดกระบัง 20/2 นะเพื่อนๆก็มากันเนาะที่บอกครับก็ อยู่สังเกตทางด้านของโฮมโปรกับโรบินสันจะอยู่ด้านข้างนะมาเพื่อนๆก็เข้ามาจอดรถในซอยอ่ะอย่างที่ผมจอดก็คือจอดอยู่ข้างใน เนี่ยครับ เดินไปมันก็จะมีอยู่ขวามือจอดรถได้นะครับ ก็พอเดินมาเนี่ยอยู่หน้าปากซอย ร้านสังเกตง่ายๆฮะคนมุงดูเยอะๆนะครับ นะร้านสีเหลือง เนี่ยร้านเหลืองๆนะครับ ก็เพื่อนๆแวะมาดูทานดูนะครับ ก็ตอนนี้ไปแอบดูนะเขาทอด <laughs> ก็เรียกอะไรเนาะขนมไข่นกนะครับ นี่น่ากินไหม ผมว่าจะสั่งขนมไข่นกเพิ่มอีกนะ20 บาท อันนี้ก็จะเป็นไข่นกนะเนาะ มันม่วง น่าจะเป็นอันนี้มันเทศมั้ง สรุปครับไข่นกไม่ได้กินเพราะว่าอะไรออเดอร์เขาเยอะมากเขาไม่พอฮะนะครับไม่พอขายเหลือกล้วยอะครับ ไอ้ข้างบนนี้เป็นฟักทองได้ละ20กับกอยครับเหลือกล้วยทอดอย่างเดียว20 บาท น้องก็ตัดเสร็จแล้วกล้วย20 บาท ทั้งหมด60 บาทครับ40 บาทแล้ว ไม่ได้60เท่านี้ครับขอบคุณครับ อันนี้ครับผมให้เพื่อนๆดูกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นกล้วยนะ20 บาท ก็ปริมาณก็ให้เยอะอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูเรื่องกอยด้วยอีกถุงหนึ่งเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นกอยนะกับฟักทองนะฮะ น่ากินมาก ตอนนี้ก็อยู่ในรถแล้วเนาะนี่ เดี๋ยวกินกอยกันก่อนกอยก็คือผมไม่รู้มันคืออะไรแต่รู้ว่าอร่อยเนี่ยเนาะกอย เห็นปะเนี่ยกอยมันก็เป็นแผ่นนี่แหละครับกรอบๆ กรอบเลย กรอบ แล้วก็ ฟักทอง น่ากินนะ กรอบไหมจาน ฟักทอง เหลืองเลย เหลืองเนื้อเหลือง กรอบ กินฟักทองกันไปแล้วฮะเลยกล้วย <laughs> เพิ่งทอดเสร็จร้อนๆเลยอุ่นๆกล้วยทอดเนี่ยเหลืองๆเลย น่ากินน่ากินมาก กรอบนุ่ม นุ่มมาก นุ่มไหม ให้ดูชัดๆให้ดูชัดๆนุ่มไหม นุ่มไหม นุ่มไหม <laughs> อ๋อ อร่อย เพื่อนๆมาแถวลาดกระบังแวะมาทานได้นะครับ ขอบคุณ นะ เนี่ยมันจะมีเหมือนถั่วหรือกอย ถั่วอะไรก็ไม่รู้ผมเรียกอะไรไม่ถูกเนี่ยมันจะมีติด อยู่ในกล้วยด้วย เนี่ยครับ เม็ดเนี่ยไม่รู้ว่าเม็ดอะไร แต่มันอร่อยนะ ก็มากับ ให้ดูจ้อง อันนี้ เพื่อนเห็นปะ น่าจะเห็นนะอันนี้มันติดมากับถั่วแล้วครับเอ้ยมันติดมากับกล้วยเป็น เหมือนกอยอะครับ เนี่ยเห็นไหม น่าจะเห็นอยู่มั้ง เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยปั๊บ ฮึบ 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 เห็นได้ <laughs> อร่อย ซื้อมา40 บาทเองอะ20ซื้อมานักคือรส เจ็บมาก ถ้าเพื่อนๆผ่านมาก็แวะมาทานได้เนาะเอารถมาจอดข้างในนี่แหละ ออกไปซื้อนะครับ ก็ เด็ดเลยร้านนี้นะครับกล้วยทอด มันทอดกลอยทอดนะครับหากินยากนะกรอบๆแบบนี้ก็ไม่มีอะไรครับ วันนี้ผ่านมาแถวลาดกระบังเนาะ ก็แวะถ่ายให้เพื่อนดูนะของกินนะครับของกินราคาถูกขนมราคาถูกนะครับก็ ยังไงนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะครับ ติดตามผมไว้เนาะเดี๋ยวพาไปกินของอร่อยๆนะ คงไม่เบื่อกันเนาะแต่ว่าสาธุว่าแล้วครับช่วยติดตามหน่อยคนติดตามน้อยฮะนะครับฝากด้วยนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นเพื่อนกันเนาะ Subscribe ครับ ติดตามนะน้องจิ๊บน้องจิ๊บนะครับ <laughs> นะครับอยากมีเพื่อนฮะถ้าเกิดเพื่อนๆกดกระดิ่งแล้วเนี่ยก็คือหนึ่งมันจะไปแจ้งเตือนเพื่อนๆว่าเฮ้ย ผมทำคลิปเนี่ยหรือไปกินอะไรมาเนี่ย แล้วก็พอมีกดกระดิ่งเนี่ยมันจะแจ้งไปทางเพื่อนนะครับแล้วก็เพื่อจะได้เข้ามาดูเนาะ ก็ยังไงเดี๋ยววันนี้ขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวว่าจะไปธุระอีกที่หนึ่งถ้าเกิดมีของกินดีๆเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย